ประเทศญี่ปุ่น ถึงจะเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย และเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายในตัวเมือง ทำให้ชาวญี่ปุ่นส่วนมาก จะนิยมย้ายจากต่างจังหวัด เข้ามาทำงานในเมืองซะส่วนใหญ่ แต่รู้ไหมว่า นอกจากความศิวิไลซ์ที่เรามองเห็นในประเทศญี่ปุ่นนั้น ยังมีซากสิ่งก่อสร้างมากมาย ที่ถูกปล่อยทิ้ง และมีพื้นที่รกร้าง ที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนอีกหลายแห่ง คลิปนี้ เป็นคลิปที่ถูกถ่ายโดยชายชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่ง ซึ่งเขาไปเจอกับซากโรงแรมเก่า ที่ถูกทิ้งร้างไว้ เลยอยากจะลองแอบส่องเข้าไปข้างใน โดยใช้กล้องถ่ายวิดีโอที่เขาติดตัวมา ในขณะที่เขาถ่ายไปรอบๆ และเขาคงไม่คาดคิด ไม่ทันสังเกตว่า มีสิ่งที่ไม่ควรจะอยู่ในโรงแรม ณ สภาพนี้ ปรากฏขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่แน่ใจว่าหลายท่านจะสังเกตเห็นท่านหรือไม่ ฉะนั้นเราจะกลับไปดู ภาพช้าๆกันอีกรอบ ผมไม่แน่ใจว่า โรงแรมสภาพนี้ จะมีคน เดินเล่นอยู่ข้างใน อีกทั้ง ใส่ชุดสีแดงอีกด้วย